มาซื้อเสือน้อยครับ ก้อยเสือน้อยครับพี่น้อง
ตกบ่แฮง มันแฮงแฮง
คิดอยาก คิดอยาก
2-3 นาทีครับ
เมนูนำเสนอสั่นคุณยายว่า ร้านข้างทาง
บ่ได้ว่าแล่น
ข้างปั๊ม
คือจังหมู่บ้านตอนเช้าๆ นะ
ปั๊มน้ำมัน
เดี๋ยวจวดรถ
แล่นหา
เออ บ่ได้ บ่ได้ เดี๋ยวนั่น โอ้ ผุ่นไฟลุกจะจวด
ถ่ายคลิปลงนี่เฮ็ดใหม่นี่บ่ได้เด้นี่
อิหยัง <laughs> มาเกี่ยวหยังกับข่อย ก็ถ่ายคลิปไปซื่อ
โอ้ย
ผู้ปิ้งมาเฮ็ดใหม่เองเนาะ มาเกี่ยวเด้อ
กันได้อยู่
เออ แนวใด
อย่าเด้อ อย่าเด้อ
มีหยังอีก
นี่พี่น้อง ในระหว่างรอ ในระหว่างรอลาบครับ พี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ถืกเลขหรอกพี่น้อง พ่อค้าเพิ่นถามว่าถืกเลขบ่ บ่ได้ถืก บ่ถืก แต่คิดอยากกินลาบกินก้อยพี่น้องมื้อนี้
30 เป็น 40
เพิ่นบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ้านเฮานี่แหละ บ่ได้อยู่ต่างบ้านต่างเมืองดอกพี่น้อง อยู่บ้านเฮานี่แหละครับ <laughs> พี่น้องเอ้ย ผู้ใดไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ เมืองนอกเมืองนากะเบิ่งเอาเด้อนี่ บ้านเฮานี่แหละ ไผบ่หาก็อดตายเนาะยาย ไผนอนอยู่ซื่อมันบ่มีมาดอกเงินนั่น เออ เฮ็ดเวียก ไผไปเฮ็ดเวียกไกลต่างบ้านต่างเมือง เมืองนอกเมืองนากะ โอ้ย ความมันๆ เด้อพี่น้องเอ้ย มันๆ มันๆ มาหาซื้อเนื้อกินพี่น้อง ฮะ โชคดีสุผู้สุคนเด้อ โอ้ปุ้ย ยายถามหาเด้อ
ครับ
ยืมไปหายายเด้อ
เดี๋ยวไปหาเอง
เออ ปุ้ยก็ไปเซ็นน้ำกิน ฉันไปสอดหายายอยู่นี่
ไม้ละ 10 บาทจ้า
ผมมีแต่เออเออนะ เงินบ่เข้า
โอ้ย อะไรคะ
เนื้อสดๆ จากเขียงสัญญาแล้วอะ ขอบคุณครับ มื้อนี้แล้วบ่เนื้อ มื้อนี้แล้วบ่
มื้อนี้นี่ล่ะนี่ นี่เนี่ยมื้อใด
<laughs> ผู้ใดถืกเลขมันๆ ก็ดีใจนำเด้อครับ บ่ให้เลี้ยงดอก แต่ดีใจนำ เออ โอ้ แต่ว่าอยู่ไสก็ถืกรางวัลที่ 1 ไหม
จักบ่ได้เบิ่ง
อยู่สุรินทร์บ่ สองใบบ่ 12 ล้าน โอ้
ตาสิออกไฟ
บ่
บ่อยากเบิ่ง
ปวดนะวะ ก็เจ้ากับมันนะ โอ้
ตาสิเป็นไฟ บ่อยากเบิ่ง
ตาลุกอิจฉาบ่
ตาสิลุก
โอ้ยเนาะ
อย่าไปอิจฉาเขา ดวงคนเฮามันบ่คือกัน
เออ <laughs> แม่น
อะไรคะ ไอใส่ปลาทูจ้ะ
ขมเผ็ดนัว รสชาติถึง
รอชิมได้เลย
ความฝันไปก่อนนะเนาะ ฝันไปแน่ดีนะเนาะ
ฝีมือคุณยายนี่จัดอยู่แล้ว คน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 
จะเป๊กบ่เนี่ย
เออ เป๊กกับพ่อใหญ่ดอนบ่ <laughs> โอ้ สีสันพี่น้องมึงดู โอ้ แซ่บหลายละมื้อนี้
ซิมจ้า ซิม ซิม
ซิมเด้อ คุณยายว่าซิม เจอกัน
โอเค
ไปกินตัวพี่น้องมันนี่ ยากหยัง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมา พี่น้องเอ้ย ตามนั่นครับ ตามนั่น มา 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 โอ้ย ฉลองตัวเฮา <laughs> ฉลองบ่ถืกเลขครับพี่น้อง <laughs> ถืกเลขบ่ถืกเลขอะ กินได้ครับพี่น้อง มา อื้อหือ อื้อหือ เมื่อคืนฝนตกแฮงพี่น้อง คักพี่น้องเอ้ย มา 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 ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าครับ <laughs> ไปหาปลาเมื่อวานก็บ่หมานพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปตกปลาพี่น้อง บ่หมาน แต่บ่อยากกินปลาน้อย วานปลาน้อยได้ ปลาสะดุ้งได้พี่น้อง น้ำก็ท่วมปากเขาพี่น้อง อยากกินหยังซื้อเอา ซื้อเอาพี่น้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านน้อยเศรษฐีที่เคารพทุกท่านค่ะ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 17 วันพฤหัสบดีที่ 17 เดือนกรกฎาคม 2568 ค่ะ เนื่องจากด้วยการประปาส่วนภูมิภาค สาขาบึงกาฬค่ะ ได้ครบกำหนดออกพื้นที่ให้บริการรับชำระค่าน้ำประปานอกสถานที่ในเขตพื้นที่อำเภอพรเจริญค่ะ เวลา 8 นาฬิกา เวลา 9 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปเนี่ยค่ะ ก็ขอประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้อง ผู้ใดใช้น้ำประปาค่ะ ผู้ใดค้างชำระค่าน้ำประปาค่ะ คือใช้บริการได้ค่ะ ที่เก่าที่เดิมค่ะ หลังสถานีตำรวจอำเภอพรเจริญเฮานะคะ ประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องไปเด้อค่ะ ไปจ่ายค่าน้ำประปา
แซ่บหลายพี่น้อง
9 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปค่ะ ขอประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องบอกต่อๆ กันไปค่ะ
บ๊ายบายครับ
จ่ายค่าน้ำประปาค่ะ